น้ำมันแล้ว
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องเลอะเทอะ Channel ครับ วันนี้ก็จะ ตัดส่วนบนออกครับ
ไปเนี่ย
ตอนนี้กำลัง
ไปเนี่ย
ถอด ชิ้นส่วนครับ
แล้วเคยอยู่อากันในตรังกันชิ
นี่ครับสายพาน
โยรัก
โอเล่สายพานตัวเดินครับ จากเครื่องครับ กำลังถอดชิ้นส่วนแล้วก็ mark ครับ ครับ mark ก่อนตัดครับ มีตัวเลขด้วย
อันเคยที่เธอ อยู่คน NPR มาเธอแม่ดับบ้านแถวบ้านเลยดัง
ไปเราจะ
รถไฟ NPR เลย
14ครับ14 34
รถที่เฮียเลย
14ส่วน
ยาทุ่มเลย
ในการจะตัดครับ
มันก็กินกันแน่
ตีกระเพาะเลย
เตือน อยู่
15.16 จุด
15 16จุดครับ
ด้วยนะดอกโลกนั่น
17
เดี๋ยวมาดำตรงเนี้ย จากกัน
17จุด
ดำดำเรื่อย
17ตอนนี้หาเจอ17จุดครับ
17 จุด
ใช่พี่ <laughs> เปลี่ยนใจเหรอเดี๋ยวเปลี่ยนใจเหรอ
เราตัดเองตัดตะเกียบ
ผ่ากลางแม่เลยพี่
อาที่เกาะไว้ก่อน
เดี๋ยวเราตัดต้องตัด17 ก่อน
วางมาเลย
ต้องตัด17จุดครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็อาจจะ18 19 ค่อยว่ากันอีกทีครับ
17 จุดตัด17ก่อน
พี่ตัด17ก่อนเลยพี่ <laughs> ให้เสร็จเลย ตัด17นี่คือเสร็จเลยนะ
แล้วไม่เกาะรอบไปก่อน
ยังไงไม่ทันตัดที
โอ้ยเกาะไว้ก่อนเลย
โอ้ยชิ้นหนึ่งก็ได้
อันนี้ก็เป็น
บ่ายอยู่ไอ้
สาลีลากรถไถครับ
ไอ้น้ำว่าไม่ใช่เลย
ไม่อยากกลางเลย ตรงนี้แต่ยากเลย
สัญญากันนะ
มันโดนสายนั่นสาย control
สาย control
เอาอะไรไปรอง
แต่เดี๋ยวจะให้มันกินแล้วกัน
นี่ก็ตัดส่วนบนออกครับ
ไปคนเรา
ทำเป็นรถอัดฟางล้อแท็กครับผม เราเลอะแตกหมดแล้วข้างล่าง
หน้าแขวนตรงไหนได้บ้างข้างบน
เตาตู้
เสาตู้
กำลังวางแผนครับ
มันไม่หมุนหรอก
ไม่ได้มุน
มันจะไปไหนอ่ะ
โซ่เราไม่พอเลยสลิงตะปอนอยู่ไหม
สลิง ไม่อยู่เล็ก
โซ่มันไม่พอ
ลิงจะปัด
อุ้มพอบ่โซ่เราไม่พอ
อุ้มหน้าแล้วก็ขึ้นสองข้าง
หม้อออยก็
เป็นหูแบบนี้ขึ้น
น่าจะ ไปหมดแล้ว
แล้วก็ไปคล้องกัน
ออยหม้อน้ำ
มันต้องสี่หู
เหมือนกระสอบเสืออุ้ม
เราทวนน้ำหนักได้เนาะสองหูก็พอ
ถ้าไม่สี่หูไม่อยู่หรอก
หมุน
หมุนยังไงก็หมุน
ไปยืมโรตะพดอีก
แต่พอไม่มีโซ่
เอาไว้ ตูน่าเถอะ
นะ
เอานะเอาเฮ้ยขาตูลง
ส่วนบนเจ้าของเขาจะขายอยู่นะครับยังไงก็ติดต่อมาครับ
นะ ก็ละ
ดูนะกิโยช็อกตัว
เป็นตัว
นะช็อกไหม
กินด้วยกิโล
นะ แขวนตรงนี้ได้ป่ะเอาตู้นี้ได้มั้ง
เอาตู้มาได้หมุน
เอาตรงนี้
เอาด้านนี้เลย ถ้ามันจะหลักหลัง
นี่เอาตรงนี้เชือกนี้ นี่เอาตรงนี้
เออเอาตรงนู้นอันนึงแล้วก็ตรงนี้อันนึง
ตรงนี้มายกเกียร์นะ
ยังไง ตกหกนะ โอ้ วิ่งแรกเนาะ
โอ้
เนี่ยไปหาลูกน้อยเออ
เดี๋ยวเขาสูบพลังหมด
คือเด็กเรื่องเยอะนะ
เดี๋ยวเขาก็สูบพลังหมด ก็ดูพลังอย่างนี้เลย
คนที่มันตาย
แม่ตู้เราอยู่นั่น
กระพี่รู้รู้สึกเหรอ โอ้ คือเล็กทำไมข้าวหมดไรจังอ่ะ
มาแล้วหนึ่งสาย
เอาครับ มาอีกแล้ว
อีเยอะ อีทำมากัดลูกสายสุดจริง เคยจะได้เหรอ
นี่มาอีกแล้วครับ <laughs> ช่างใหญ่
วันนี้ผมมาดูแลงาน
อ๋อมาดูแลงาน
มาคุมลูกน้องอยู่ทำงาน
อันนี้ อันนี้ลูกน้องป่ะพี่
ลูกน้อง
อ๋อนี่ลูกน้อง
ทำงานดีหน่อยสะอาด
นะ คนจะเด้งเด้งได้ไหม
อันนี้ก็ทำสาลีครับ ลากรถไถ รถไถลาก ใช่ไหมรถไถลาก <laughs> พ่วง สาลีพ่วงลาก นี่ครับ
ปิดงานให้มันดีๆหน่อยช่าง นี่ ปิดงานมันดีๆหน่อย
อย่ามายุ่งกับผม
นะจ๊ะ เออ
นี่แยกจาก
จะโอ้ยมัวติดเลย
ลุงปันมาถามหาอยู่เมื่อกี้นี้
มัวเลื่อนๆเด้อ
ดำเนินการเป่าแล้วครับ ตัด
โอ้ไอ้คันเฮลจ้าโอ้ย
โอ้ยอะไรเรื่องนะของเดียวแต่เดียว
cái này nó không phải đai thôi đây chị.
โอ้ยนักเจ้าตัวทีเธอ
À nó vô cho nó luôn chà.
โอ้ได้เลย้
โอ bạn bạn bật thùng rồi. Mất luôn đi là sao?
เออโทรศัพท์อะไร
คนเล่นไฟ <laughs> คนไฟบิน เริ่มการตัดแล้วครับ เสียครับเสียปันมาแล้ว
ถ่ายไปด้วย
ลุงมีความคิดเห็นยังไงกับรถไอ้
อ๋อตัวนี้มันใช้งานดีมากครับวิ่งเร็ว <laughs> เหมือนจรวดเลยนะ
<laughs> เหมือนจรวดเลยนะ
ต่อไปใครต้องการอัดฟางอะไรโอ้สูบปลาด้วย
สูบปลาด้วย ทำเครื่องสูบปลาด้วย
เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย
เล็งที่ตัดอยู่ครับ เล็งที่เป่า
สนาม
ฮะ
อันนี้ว่าหนาต้น
ไม่รู้เพื่อนต้องถามสร้างเบิ้งครับ
เอาแค่ผมมาเนี่ย เฮ้ยบนปากกาเลยวะ
แต่การที่จะถอด
ทันละ
มันเครื่องมันก็เบาขึ้น แต่บ่รู้ลองถามช่างเบิ่งว่าเพิ่นให้ถอดอันใด
โอ้พันให้มัน
ฮะ บ่ก็ถอดได้ละถอดไป
อย่างนี้
บ่รู้
อู่รถ อู่นี้ซ่อมสร้าง รถอัดฟางแบบไฮเทคนะครับ ราคาถูกๆนะครับ
ราคาเลย
คันละ 3
3 ล้าน 3 ล้าน
3 ล้านยังทำไม่เสร็จนะครับ3 ล้านได้แค่ล้อนะครับ จะตั้ง รถอัดฟางไฮเทคแล้วก็ สร้างอะไร สร้างเครื่องสูบน้ำ คอ25 นิ้วรับจ้างสูบน้ำด้วย ทำนาปรางได้ดีมากนะครับ
<laughs>
ทุกอย่างก่อน ต่อไปเราจะมีรถใช้งานแล้วรถอัดฟางแบบไฮเทค
นี่ครับก็เริ่มตัดแล้วครับเริ่มเป่าเริ่มตัดแยกชิ้นส่วนแล้วครับ
การซ่อมรถครับมาจากเวียดนามใต้ตอนนี้ผ่านเข้า
Ừ, cái đó nó rồi.
เล่นแล้วกิน
นี่ก็ได้ยกโครงขึ้นบน ล้อครับ
อันนี้ช่าง ปูนะครับช่างปูสร้างรถดำน้ำ
รถดำน้ำ
ช่างปูสร้างรถดำน้ำ
มาขอความร่วมมือหน่อย
เฮ้ยเราใช้เขา
โอ้ยพี่ก็เรื่องลูกเลยอันเป็นบัตรเลย มาพี่มือ
อยากโทษนะ
นี่ครับวาง
นะ อาจจะเป็นกลางเหรอ
ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับขับเคลื่อนสองล้อ ลงน้ำก็ได้ ลงดินก็ได้
ลงแล้วลงเลย
ลงแล้ว
ลงแล้วลงเลย
เป็นรถดำน้ำประเภทสองครับ
เราไปส่ง
ใครสนใจติดต่อช่างปู ช่างปูมาจากเขมรใต้นะครับ
อะไรพิม
ลุกได้ลุกเลย ทำไมล่ะ
ลงแล้วลงแล้ว
ตรงมา
ตรงตามรอยมาร์คครับ
โอ้ ไม่ก็ชอบเรื่องนี้ ประกาศเถอะเชียงไอ้
มันไม่ใช่ฉันแบบนี้แหละ ฉันว่าแล้วฉันว่าแค่1 เมตร 4 เซนน่ะมันบอก1 เมตร 8 เซนน่ะมึงมาดูฝั่งนี้มาห่างเยอะเลย
ยังไม่ดันมั้งพี่ อันนี้บางทีมันอาจจะหุบกลางนี่หุบกลางหรือเปล่า
เอออันเด้งเฮ้ย
นี่เอง
ความจริงเนี่ยแค่1 เมตร 4 เซน
เชื่อมเตร រួចเองដាក់នេះគឺមុនទេគោមីតเองรับ
เย้
เดี๋ยวเขามีวิธี
เต้กีต้องทาทุกรังเพื่อออก
ดักระบาดัก
เคยอาปีเฮ้ยเนี่ยบอลเขาเฮ้ยไว้คู่มวยใช่ไหมพี่ตาเฮ้ยมึงไปไหนวะ
เอง
ทางมันอยู่ฝั่งนี้มึงต้องเลี้ยวซ้ายแต่ไม่ใช่หรอกกูตีโค้งเพื่อตั้งหลักจ้ะ จริงๆkita พบเราได้kita โค้งเพื่อตั้งหลักนี่แหละ
เทเลย
ห่างเยอะเลยเนี่ย
ลือคูดก็เนี่ย
ไม่รู้
ไม่เลือก
anh Đinh ơi bây giờ anh thì tu ha ถ้าเป็นฉันนะต้องโทษอย่างนี้ยังไงต้องตัดยังไงวัดยังไงไม่ดูเลย
นี่ ว่าเฮ้ยอันนี้คือพอจู
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เพื่อเขา
เอ๊ะไอ้เรื่องมึงคือพอจู
แล้วขอบดู
พอจูเมียนะพอจูเมีย
หลอกให้เราวัด
ไอ้เรื่องนี้
ไม่ ช่างนี่มันมีหัวสมองไงมันไว้บาเพื่อออกให้มันสวยมันแน่น
อ๋อเขาวางแผนแล้ว
สมองก็ดีอยู่แล้ว
เขาวางแผนแล้ว
เอาละ
ฮะ
ราคากระดงคดียังไงใจปากใจแค่เดียว
เองเมื่อนี้มันยังไม่โดน
ปีทอง เวียสปีดเตอร์ขึ้นดักยัน
จริงๆพี่ถ้าเอาไว้ตรงกลางนะยังไงมันก็หนักหัวอยู่แล้วพี่
ไม่มันดูดน้อง
บอ ต้องให้อยู่ทางท้ายไว้ก่อนใช่ไหม
นี่ก็ดูด
ต้องให้อยู่ทางท้ายไว้ก่อน ใช่อยู่
ได้
ฟิน
มุมนี้ไม่ย้อนแสงเท่าไหร่ครับชัดดี
23 ฟุต
เฮ้ยนักการไม่ต้องเอาอกนะเว้ย เดี๋ยวการ
23
ไอ้นั่นการเอง
ฝั่งนี้ก็ ยังไล่ตัดอยู่ครับ ข้าวเที่ยงกินอะไรช่างวันนี้ กินอะไรวันนี้ <laughs> อยากกินไก่เลยกินเป็ด เนื้อกินไม่ได้ป่ะเนื้อ มีการเริ่มตัดไล่ตัดเรื่อยๆครับไล่ตัดเรื่อยๆ
ยืมโซ่ตะพดให้หน่อย
โซ่กับตาพดบ่ ครับครับ
มันไม่พอโซ่
ไปตามมอไซค์
สายน้ำก็ไปที่ไหน
ไปตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนฮะมีเบอร์ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันตะพด
เฮ้ยแกอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้แกยังอยู่ตรงนี้นะ
บอ
มุนปลาโน
ล้างมือตา
ต่อจากดอร์ทมุนนี่จังหวัดจุนพัดได้กี่เปลี่ยน25นี่
พี่โซ่ลงพดอยู่ไหนพี่ โอ้อยู่นี่
จะเอาอะไร
ก็อยู่นี่ไม่ใช่
โซ่ลุงพดที่ไหน
23
โซ่ลุงพด
บอก
นี่ดูสวย
ไม่ใช่โซ่จะลากขึ้นนะ โซ่เนี่ยแกจะเอามาเสริมตรงนี้นะยก
สิ้นรั่วสิ้นรั่ว
มายกขึ้นนะ เดี๋ยวไปเอาโซ่ใหม่กันครับโซ่มาเพิ่ม แกอยู่ไหนไม่รู้นี่
มันไม่เท่ากัน
มันโดด
โดดยังไง
เวลามันโดด
มันสั้น มันขยับไปหลังอีก
แต่ตะโกงถ้าตะโกงอ่ะ รถแรงอ่ะ ปกติต้องขยับ25เก แต่เราต้องทำตามสูตรปุ๊บ จะทำตามอะไรในหัวในหัวกับในหัวในหัวในหัว
ถูกแล้วถูกแล้วเราจะปล่อยทำไมล่ะ
ปล่อยตรงนี้ก็เขามาจากนา
โอ้ย
คุณคอยไอ้เอาจับนาลูกเฮ้ย
นี่จะไปจับตรงนี้มันสิ้นเรื่องแล้วนี่
นี่ตรงนี้ห้อยข้างล่างมันนะ
คนนึงเดินหน้าคนนึงถอยหลังนะลอยจะตก พร้อมแล้วลูก
เอาว่างครับ เองเลี้ยงได้ตัวเอง ไอ้จับให้ได้ข้าวก็ได้พี่ก็ได้จับ เอาว่าง
วางเองนะลูกน้องเรายังไม่สั่งเลย
วางยังไง
ตามเข้าไปขยับอะไรนะครับเข้าไปขยับไปเดี๋ยวขยับเข้าไปตรงกลางไป เดี๋ยวเขาจะเอามูนี่นะไหนมารุดอีกแล้วนะ
กองหน่อย
พอดีแล้ว
กองหน่อย
ได้แล้ว
ยัง
เข้าไปข้างในเลยนะ
ยก
เราด้วย
เอาวางเราไม่ได้ในหัวครับ
วางยังไง
เดี๋ยวเขาเลือกให้
มันตรงไหม มันไม่ตรงมันเทข้างนึงเยอะเลย
กำลังหาเหลี่ยมหาลายครับ
โอเคครั้งหนึ่งเยอะเลย
อ๋อพอดีเอง
ต้องเชื่อมแบบนี้แหละมันจะติดดี
เขาวางแผนไว้แล้ว
นู่นหลุดไหมนู่น
ไม่รู้
รอไหม
โอ้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
นะวัดล้อดีแล้ว
วัดแล้ว
โอ้โหลองขยับมานี่อีก
เอาก็บอกว่าทำเป็นหน้าสงสัย
ขยับมานี่อีก
ครับนี้ก็กองเชียร์ก็เยอะครับกองเชียร์เยอะ <laughs>
เราพัฒนาถึงขนาดนี้แล้วต้องเผื่อเผื่อออกเผื่ออะไรด้วย
ถ้ามันตรงปุ๊บมันจะออกมัน
ออกยากมันไม่
ที่มันไม่เต็มอ่ะ
มันไม่แน่นมันไม่แน่น
ความแข็งแรงไม่พอ
เขาวางแผนแล้ว
แบบนี้เราไม่ต้องยัน
และออกไปมันเข้ารูนิดๆ
มันเข้ารูเป๊ะอ๋อ
เป็นวิธีเป็นวิธีมันเป็นแผน
รูใหญ่ด้วย
มันเป็นแผน
มันแผนเขา
<laughs>
อันนี้มันดัดเรา
ใช่แข็งแรงด้วยเนาะ
เองเต้เองทุนเจ
เนื้อเหล็กมันเข้าไป
พอตะนาวจนดำ
เองกัดโอ้ยทมกันเด่นติ๊กไหน
เนี่ยครับ
โอ้ยอยู่ไปแรงดัน
เขาจะไม่ให้มันเสมอกับเหล็กตัวนี้นะครับ
เมื่อมาพอดนะ
เราจะ
เดินจื้อแต่พอดกันนะ
เด็กตื้อ
โผ
เด็กตื้อเลยเฮ้ยอร่อย
ล่เหล็กขาขึ้นมานิดนึงเพื่อที่
รามา
เด็กตื้อเฮ้ยอร่อย
เวลาเชื่อมน้ำเหล็กมันจะไหลลงไปครับ
จริงเนี่ยคอย
นะสลิงต้องการอยู่มันไหมสลิง
นะสลิงเยอะ
เนี่ยครับข้างนี้ก็เหมือนกันครับ
ลิงของผมเขาก็รู้
ครับ จะโผล่มา
ไปเผื่อเชื่อมเดี๋ยว
มันยาว
เผื่อ
ขี้มัน
หรือเปล่า
เชื่อม
ไหล
ผูกไม่ได้ที่สลิง
เผื่อรับน้ำหนักเผื่อขี้ไหลลงครับ
ยาวเกินน่ะ
เราต้องเอาสู้
ขี้เหล็กไหลลง
3-4 เมตร
กวนอ่ะอันเนี้ยเฮ้ยฝั่งนี้เราไม่ต้องให้ดูหรอกเราดูที่ฝั่งนี้พอดูที่ฝั่งเดียว
นะตระเม็ด
อ่ะก็
โอเคครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ฝั่งไหนสวยเราก็ นั่นได้แต่ฝั่งไหนที่เหลือไปซับเด้อ